สบายดีสบายดีลิตาสาวลาวใต้เด้อสบายดีเบิร์ดสุขุสุขโนแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องนำเด้อมื้อนี้ลิตาจะมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเนาะทุกคนซึ่งลิตาจะมาเฮ็ด ก้อยเมื่อวานนี้ลิตาเฮ็ดก้อยไก่ไปแล้วเนาะมื้อนี้ลิตาจะมาเฮ็ดก้อยหมากลิ้นไม้ให้เบิ่ง เอาไปได้ครึ่งนึงแต่ว่าว่าสิเฮ็ดแต่เช้าเลยแหละแต่ว่าย้านบ่ทันไปใส่บาตรเนาะลิตาก็เลย มาแต่ใส่บาตรแล้วลิตาก็เลยมาเฮ็ดต่อ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันศีลทุกคนลิตาจะเผาเลย มาจะเฮ็ดแค่สองสองผัก พอเนาะ หลาย เข้าแบบนี้เลย หมากลิ้นไม้นี้ลิตาจะก้อยใส่ ใส่หมูหน่อยหนึ่ง มาเปิบเพราะว่ามันจังสินัว อ่าจะมีหอมป่นหอมบัวหอมจีนใส่เนาะทุกคน การที่เราจะเฮ็ดก้อยหมากลิ้นไม้ อืม ลิตาจะเอาสีมาผักมันชิ้นเอ่อสิบห้าสิบห้าคำเนาะ ลิตาก็เลยลุกมาแต่เลิกบูชาอยู่หน้าร้านแน่แล้วก็ เตรียมเครื่องไปใส่บาตรแน่แต่ว่าสิต้องกินก็คือสิแบบว่าสิย้านแบบว่าเอ่อย้านบ่ทันไปใส่บาตรช่วงเช้าน่ะลิตาก็เลยแบบว่ามาแต่ใส่บาตรแล้วจั่งมาเฮ็ดกิน ตอนตอนเช้านำหลังเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงแล้วทุกคนแปดโมงปลายเนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเฮ็ดกันเลย หมากลิ้นไม้ลิตาก็จะลองใส่ได้ เผามันใหม่ๆเด้มาเผาบ่ไหม้มันก็แบบว่าลอกออกบ่หลายเนาะ ลิตาสิมาพักหมูใส่ก่อนลิตาจะบ่ใส่หลายจนเกินไปใส่หลายๆมันสิเป็นแบบ เอ่อมันจะดีมันสิเสียรสชาติหมากลิ้นไม้เราทุกคน พักกันเลย เอาส่ำหนึ่งก็พอเนาะ มาแต่ใส่บาตรลิตาก็บ่ได้เปลี่ยนเครื่องก็เลยแบบว่าใส่สิ้นได้เลยจ้ะเพราะว่านุ่งแบบว่านุ่งให้มันกุมมือเลยเนาะทุกคนเนาะ ผักมุนๆเด้ ส่วนซี้นนี่ลิตาจะเอาะใส่กับน้ำปลาแดกด้วย มันจั่งจะนัว ก็จะเฮ็ดแบบก้อยทั่วไปคือเก่าแหละทุกคนเพียงแต่ว่าเรามาเฮ็ดกินซื่อๆแต่ว่าเฮ็ดเอ่อก้อยหมากลิ้นไม้นี่เราต้องซอยตอนบาง บางเท่าที่จะบางได้เนาะในการซอย น้องอ้อยเราก็รู้สึกว่าเมือบ้านโดนแรงบ่รู้ว่าน้องสิมาอีกหรือบ่ลิตาก็บ่รู้เนาะทุกคน เพราะว่าตอนที่น้องมาอยู่นำหั้นน้องบอกว่าสิมาเรียนเสริมสวยนำนี่ล่ะ แต่พอทีนี้อยู่ทางบ้านน่ะมีเวียกก็เลยน้องต้องเมือ ช่วยเวียกแม่ก่อน ผู้ว่าแต่ละคนหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาเฮ็ดก้อยเอ่อ ก้อยหมากลิ้นไม้นะบ่ฮู้ว่าสิใส่ซังจะได้ในตาก็บ่ฮู้เนาะตัวลิตาเองก็เฮ็ดตามสูตรของลิตาคือได้ว่าเอ้ยใส่อันนั้นใส่อันนี้ลงไปสินะแบบตามตามความมักของเราเลยทุกคน มันก็บ่จำแนกว่าเราต้องใส่หั้นใส่นี้เนาะแบบมันขึ้นกับความมักของบุคคลเวลา หรือว่าจะใส่หั้นใส่นี้ลงไปสินะ ตัวลิตานี่จะใส่แบบ เอ่อสูตรของลิตาที่แบบมักเอ่อมักผักอิหยังก็ใส่ไปลงไปเลย หมายเลยที่เราเผา ก็คือ น้ำพริกเขือเรือทุกคนนะจะได้เลยสำนี้ เอาทางนี้ลงเลย เผาใหม่ๆเด้มันจั่งสิอ่อน นี่ก็ได้เนาะ มีแห้งไฟก็สิหมดเด้ คนลิตาจะใส่บักถั่วนำสองผัก แต่ว่าลิตามากเลยว่าไม่ได้เฮ็ดก้อยหยังลิตามากใส่บักถั่วคันหาว่าบักถั่วมี แน่นอนว่าลิตาบ่พลาดในการใส่บักถั่วเนาะแต่บางคนก็สิบ่ใส่แต่ว่าลิตาแบบ อยากใส่อะมัก มันเป็นแบบ มันพายนัวดีทุกคน ซอยตอนน้อยๆเนาะ คนจะซอยตอนน้อย ส่วนตัวนี้นั้นไล่แล้วเดี๋ยวลิตาจะเก็บเอาไปล้างเลย จำเนี่ย ปรับไปทุกคนปรับปรับไปให้มันถอกน้ำด้วยนะทุกคนถ้ากับมือหุบตัวตัวได้นี่ นี่ ล้างเลย แบบสะอาดเนาะเลย ลุกแล้วเนาะ นี่ ว่าปอกเนี่ยเรียบร้อย นี่ ตอนแรกตอนหน่อยสำได้ค่ะกลับมาเบิ่งนำกันเลยลิตาจะบ่ใส่มีดลิตาจะใส่มีดตัวนึงเนาะจะหน่อยใหญ่จังใด ตอนน้อยๆ แหลกๆ มันจะแซ่บกว่ากัน มีดว่าอยากเข้า ลิตาจะซอยอะไรประมาณปานนี้นะทุกคน น้อยกว่านี้ลิตาก็บ่จักสิซอยเด้อ ใส่ประมาณนี้ล่ะ จะค่อยๆซอยไปทีละน้อยเนาะ นี่ อะไรประมาณนี้เด้อทุกคน ลิตาลิตาซอย จะแหลกประมาณนี้เนาะ ทุกคนลิตาสิข้างหม้อ ไว้เลยเนาะ หม้ออ่าหม้อปลาแดก เริ่ม หนาเท่านึง เพราะเขาจะอ้อปลาแดกใส่เนี่ย อ้อปลาแดก แต่ว่าก่อนจะอ้อปลาแดกลิตาจะซอย ข่าใส่นิดนึงเพื่อให้มัน ดับกลิ่นคาวของปลาแดกและกะสีเนาะ จะหอม จะใส่บรายทุกคนจะใส่หนึ่งกระป๋องเนาะหนึ่ง นิดนึง พอจะดับกลิ่นคาวเนาะ แล้วหลังจากนั้นลิตาจะมาใส่ ปลาแดก ปลาแดกปุกคือเก่าเลยทุกคน เพราะว่ากระแปปลาแดกปุกนี้มันจะหอม หอมกว่ากันเนาะ ใส่จำนวนด้วยทุกคน หรือว่า ใส่ซ้ำปอหรือว่าให้มันแบบมีกลิ่นปลาแดกกลิ่นหอมของปลาแดกสักหนึ่งกระป๋อ เพราะว่าปลาแดกนี่นี่แซ่บแซ่บหอมหอมดี หมากลิ้นไม้ที่ลิตาซอยแดดแล้วทุกคนได้เบิ่งจะได้ตอนประมาณปานนี้เนาะ เดี๋ยวจะเป็นผักที่เราจะเตรียมเฮ็ดใส่ก่อน ทุกคนลิตาสิมาเพิ่มอีกเมนูหนึ่งมีก้อยก็ต้องมีต้มเนาะ <laughs> ลิตาจะต้มหมักแตงนำอ่าเราจะได้แกงหมักแตง เพื่อจะได้ซดน้ำเนาะ ลิตาจะมาข้างหม้อก่อนเลย จะแกงน้อยนึงจะบ่แกงได้จนเกินไป คล้ายๆออกแบบสไตล์แบบเอ่อแกงจืดนี่ละจะบ่เฮ็ดรสจัดเนาะพอได้ซดน้ำ เดี๋ยวเขาว่าล่ะมีก้อยก็ต้องมีต้มเนาะทุกคนเนาะ ลิตาจะเอาพื้นสิอีก ไปกินไว้นี่ ส่วนบักแตงนี่ตาได้เบิ่ง เป็นหมักแตงกรอบอุ้ยหมักแตงกรอบนี่แกงแซ่บสุดๆเลยได้เบิ่ง มันจะหวานหอม มาทุกคนนะคะจะมาเริ่มซอยกับปอกกันเลย ปอกแล้วก็ซอยเนี่ยแหละ ปอกกำลังกำลังเนาะ ตลกแล้ว ตามมันแบบว่ามันซุกมันก็ต้องแทบต้องตีหน่อยหนึง แม่ที่ตาว่ามากินส้มที่ด่าเพิ่นว่าสบายยังไปกวดเขาก็บอกว่าเออขาดแต่ว่า ขาดสมบ่ยังประมาณนี้ล่ะ ก็เลยว่ากินยังถือว่ามัน สมในจักหน่อยว่าซั่นซะเนาะ ก็บ่ต้องการว่าสิสมแห้งดอกแบบว่าแบบ สมแบบพอดีพอดีอ่ะพอดีกินพอดีสด โอเคทุกคนแหละเดี๋ยวก่อนถ้าจะเอาไปใส่ หม้อกันเลย จะผักสีหมูแล้วก็หนังหมูใส่หนึ่งบ่ใส่หลายแบบว่าใส่พอแต่แบบว่าให้มัน นัวซื่อๆเลยทุกคนเด้อ นี่ ใส่อย่างมันจะมีพอ ใส่พอแต่แบบว่าให้มันนัวซื่อๆเนาะบ่บ่ว่าใส่นี่ก็ดอกดอก เพราะว่า อันนี้ได้หลายมันก็บ่แซ่บมันเป็นแบบ เจ็บใส่ก่อน คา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  ใส่ทั้งคาเดี๋ยวเราสิมาปรุงแกงกันเลยเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นเบิด สำคัญที่ขาดบ่ได้แป้งนัว ใส่ลงไปหน่อยนึง ช่วงนี้ตาเฮ็ดกับข้าวนี่ตางดใส่แป้งนัวหลายเด้อเพราะว่า ใส่ได้หลายแบบว่ามันก็บ่ดีต่อสุขภาพเนาะกินแป้งนัวหลายเกินไปก็บ่ได้ ใส่ส่ำหนึ่งก็พอจะเพิ่มเกลือในการลดแป้งนัวลง สิ่งที่ขาดบ่ได้หมากพริกต้องใส่หน่อยหนึ่งเนาะ ปึ๊บ ไป อึ๊บ ลงลงจอง อู้น้ำได้เตือนไปเลยทุกคนเอ้ย ลิตาจะ เอาคุณสีดีกว่าเพราะว่าลิตาใจหอนตอนนี้ นี่กินข้าวทุกคนแต่นุ่งปลายล่ะ ถ้าให้แต่หมอมันโพดลิตาจะเอาสีมใส่เพื่อเป็นการมาเสียเวลามาเฮ็ด กอยมากินหมายกันก่อนได้นะทุกคนเนาะ นี่อู้ ได้อยู่ได้นี่ซองพักอยู่แต่กับแบบอู้ร้ายเหี่ยทุกคน เติมลงไปเลยพร้อมกันเลย มาต่อที หมู นี่ ส่วนอันนี้ห้ามบอกออกไรนะทุกคน อันนี้จะเป็นปลาแดกของลิตา แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ มะนาว นี่ ใส่เนาะ โคน แป้งนัว ใส่ลงไป แป้งนัวล้วนๆเนาะ มาชิมหมดแป้งนัวเนี่ยแต่ว่าแบบ ใส่ไปลงไป เอาขวดแล้วทุกคน ที่ได้ได้จนหอมเนาะ ปึ๊บ ต่อตีเกลือ นิดนึง ใส่ได้ มา น้ำแปลก เรียบร้อยทุกคนมาคนกันเลยมัน อือหือหอมกับขวด โอเคทุกคนค่ะมาซีมกันเลย อู้อู้ลูกเกีย กระกระหน่อยหนึ่ง นี่ มาซีมกันเลย ซีมกาอิ่ม อืม ผมพอเกลือ อืมมันอยากนัวเพราะว่ามันตาจะเปลี่ยนมันเดียว ตอนอ้อนะ ใส่น้ำปลาดีกว่าเนาะเพราะว่าเกลือมันมันมันเป็นมิตรมันสามสีละลายได้ ปากไปทุกคน นิดนึง นัว นิดนึง มา น้ำปลาแดกอีกหน่อย แซ่บแบบนี้ แซ่บทุกคนเอ้ย เรียกสองเลยค่ะ อื้อหืออื้อหือ หอมกินลงหน้าก็พอแห้งเนาะ แต่ว่าถ้าเฮ็ดกอยหมากลิ้นไม้ในบางหน้าเนี่ยเขาจะบ่ใส่ได้ใส่สมัยก็พอ ใส่ได้มันสิเป็นแบบ ตัดกินหมากลิ้นไม้ไปนะ มาซีมอีกเทื่อที่สองทุกคน ซีมกายอิ่มบ่ อืม แบบ โอเคเลย เฮ้ยทุกคน มันจะเฮ็ดก่อนเดี๋ยวเบิ่งไพ่อีตาทุกคนหมอกันนึงเครื่องนึงเพลงเนาะ ตาเปล่า ว้าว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 เปิดไฟหายครับกดแห้ง เอาไปเลยเดี๋ยว ปึ๊บ ใส่เห็ดว่าเพียงนี้อือ เนี่ย ไปเก็บใบสมผู้ดีกัน ใส่หนอบันนี้หนอ พอเฮ็ดใช่ไหม ปลาลังบาทนี่ บ่พอคนเนาะ มาไปสมผู้ดี มาไปสมผู้ดีใส่พอเฮ็ดบ่แม่นแล้ว ไปตาเนมหาเฮ็ดเอามาเก็บเลยทุกคน นุ่งสินต้องนั่งตะหมอบตอบค้าเด้ มากินข้าวกันเลยทุกคน นี่หมุดมือเนาะ ต้มหมักแตง ใส่ใบส้มพอดี <laughs> มันจังสมเนาะ อืมพอดีแซ่บ อืม ขาหนังโบราณจัด นุ่มบ่ นุ่มคำใหญ่นะทุกคน ใหญ่ใหญ่บ่ เฮ้ยบ่ หมากซาลอยทุกคนได้กินแล้ว ทางหาลิตาเนี่ย จ่ายเบิ่งน่ะ ฮักวันนี่บริตาไปไทยเบิ่งตอนฮัก ถามมัน อันนี้ไอ้จานเขาจะฮักเหมือนกัน ต้องขาวกับบังใหญ่เนาะ กินไว้ ตัวของเจ้าตัวได้ขวดตรงของไปเอามาสวยใส่กันนะ แล้วมันหมูบ้ามันตัวเก่า เอาวะ อืมมันจะเอามาให้ เอาดินไม้มากินกับ ก่อนดินไม้ เป็นจังได้ก่อนมื้อนี้
แซ่บแซ่บ
เฮ็ดให้แม่กระทำแม่เนาะทุกคนเนาะ คุยคุยคุยแม่คุยครับใหญ่ๆโลด แม่เฮาก็ของมักเด้ มักสุดใจเลยก็คือหมากลิ้นไม้เนาะมัก มักแฮง อืม นี่ ตด ตาใจเด้ อ้าว อืม ทุกคนติดตามจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบใจที่ติดตามนะครับชมเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ติดตามในคลิปใหม่ต่อไปทุกคน และสำหรับกับเขาวมื้อนี้จะได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อว่าผ่านหรือบ่ผ่านเนาะโอเคทุกคนบ๊ายบายแกพบกันใหม่เด้อ